เอาละสุลต่านมาแล้ว จัดไปโชว์ไปนะเหมาหมดเลย โชว์ไปให้รู้ว่าน้าเบิร์ดคือใคร
เดือนนี้เติมน้อยด้วยดิ
เสียมาแล้วผมปัดผมเอาเอาตูดถูที่นั่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับเสียเบิร์ดครับ
เคลียร์หน่อยเคลียร์พื้นที่หน่อย
ผมผมเอาตูดถูที่นั่งไว้เรียบร้อยแล้ว
หมอชื่ออะไรครับหมอ
ถามคนไหนครับ
เนี่ยถามผู้หญิงนี่ผู้ชายผมไม่คุยอ้าวใครชิบหายแล้วใครเนี่ยชื่ออะไรครับ
ซากุระเขา
ซากุระครับมีแฟนนะครับ
ไม่มี
เบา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 
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟอยู่ไหนอะไอเซิร์ฟอะ
ไอ้นะไปไปไม่ได้ไปไม่ได้พ่ออยู่ครับ
โสดกูถามมาแล้วชื่อซากุระโสดกูถามมาแล้ว เจ็ดเคยศยศไอแฮป
ยศอ่ะยศอ่ะยศอ่ะ
เฮียดึงดึงจัดพี่เปาดีครับพี่
แต่ว่า
บนหัว
ป๊าป๊า
พี่เปานี่ลูกพี่เหรอลูกพี่เหรอ
ลูกพี่
เรียบร้อย
ใช่คุณโรเบิร์ตหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
หมออะไรนะ
สวัสดีแล้วหมอย้อยครับสวัสดี
อ่านี่เป็นหมอย้อยแล้วเหรอ
หมอย้อยแล้วหมอย้อยอีกกลับไปแล้วค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมออยู่นั้นก่อนนะหมออยู่นั้นก่อนนะ
สวัสดีครับอันนี้มาทำอะไรครับ
หมอมากับพี่เปาครับใช่
ไม่มาบ่อยจังอะ
มาบ่อยเหรอก็เป็นเลขาพี่เปา
อ๋อเป็นเลขาเหรอพี่เปาให้คอมป่ะพี่เปาให้คอมป่ะนี่ตอนพี่ขอนะพี่เปาให้ ไอ เจ็ด แต่ผู้หญิงให้ ไอ เก้า
เป็นไงบ้างตอนนี้เรียนถึงปีไหนแล้วเนี่ย
แต่พี่เปาเขาน่ารัก
น่ารักน่ารักเขาน่ารักกับผู้หญิงอะ ก๊อตเสาร์อาทิตย์ไม่มาเว้ยเฮ้ย
รู้หรือเปล่าว่ามาที่เนี่ย
การประมูลในวันนี้นะครับสุดพิเศษครับของสุดพิเศษมากมายครับขอขอบคุณนะอุปกรณ์คอมและไฟที
กระเป๋าสวย
คอมชัลเลอร์ต้องอะไรครับ I have ซี พี ยู ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ I have ซี พี ยู ด้วยนะครับที่มาเป็นผู้สนับสนุน
เห็นตัวแล้วพี่สม
อย่าลืมนะครับสิทธิพิเศษนะครับตอนนี้ I have ซี พี ยู นะครับถ้าเป็นผู้หญิงเสียงโอเคน่ารักคุยพี่เปาปุ๊บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้ละ
ไอตี
อะไรครับ
เกินไปตีเกินไป
โอเคโอเค
ตาแดงกลับเลยพี่เปาตาแดงกลับเลย
จริงครับ
หลักๆคนที่ให้เงินเยอะแบบเยอะมากๆเดือนนี้ก็จะเป็น อ่าลุงพี่สม
อ๋อกำไปด้วยนะ
จิม
เพื่อไม่ให้การทุกท่านลอยคอรอคอย
เออจิมแบบไม่มา
เดือน
มีไม่ถึงสิบล้านด้วยตอนเนี้ย
ของประเทศ
เนี่ยเมื่อวานใช้ซื้อบัตรประกันหมดเลย ใช้ซื้อบัตรประกันหมด ไอ้เหี้ยมันไปไหนวะ
มาเปิดด้วยคันแรกเลยท่านท่านพร้อมแล้วไปพบกับ
จะได้เข้าใจความลำบาก
เช็ดโด
อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดว่ะ
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับแต่งเต็มเรียบร้อยนะครับพร้อมแข่ง
เอาดิพอสเอาเลย
ปีกสูงชิบหาย
เร่งเปิดที่ห้าหมื่นเริ่มละ
หนึ่งล้านห้าแสนครับหนึ่งล้านไป
ดากอนหนึ่งล้านครับผม
ดี เอ็ม เอช สอง เอ็ม ครับ
เจ็ดโจดัมเฮดสองล้านคันที่หนึ่ง
สี่ล้าน
ห้าล้านครับ
ดี เอ็ม เอช ห้าล้านหกล้าน
เจ็ดล้านครับ
เจ็ดล้านแบบดับเบิลเฮดคันที่หนึ่ง
ปล่อย
แปดล้าน
ปล่อยเขา
แปดล้านแบบเจ
เก้าล้านครับ
สิบล้านไปแล้วครับเอาแล้วครับสิบล้านแต่ตั้งแต่คันแรก
ลุงเอาไปเลยลุงเอาไปเลยลุง
สิบล้านกับ เจ เค ครั้งที่หนึ่ง
คีระที่เป็นล้านครับ
เอาดิ
สิบสามครับคีระ
เพ่ครับ
ใช้เงินกันเป็นผักเลยนะครับปิดประมูล
รอบนี้เราก็มีเงินเยอะเหมือนกันครับ
ยินดีด้วยครับ เจ เค ครับโดนหลอกตามเคยครับแม่โอเคคันต่อไป
โอ้ย
อยากได้
เฮดโดนี่มันเป็นรถแบบไหนเนี่ย
อันนี้น่าเล่น
อันนี้ทุกอย่างเหมือนแท็กหมดนะครับ
ทุกอย่างขายทุกอย่างเหมือนแท็ก
แต่ความเร็วท้ายให้ดูท้ายให้ดูไปท้ายหมุนให้ดูทีนึงเย้เย้เย้ดูไปท้ายดูไปท้ายเปิดแสนเดียว
กี่ล้านสองครับห้าล้าน
หกล้าน ดี เอ็ม เอช ครับเจ็ดห้าครับเจ็ดห้าคีระแปดล้านครับ
พายุสิบล้านครั้งที่หนึ่งเอาดิ
คีระที่ครับ
สิบสี่สำหรับพายุครั้งที่สองอะ
ประชาชนนะเนี่ย
พายุปิดประมูล
นี่อะไรครับ
ไม่รู้ไปทำอะไรกันรวยมาครับเนี่ยอย่าให้รู้นะครับมีใครแอบส่งแอบเสกอะไรเนี่ย
คีระมันสกอตไม่ใช่เหรอลุง
คันที่สามเป็นสี่ประตูที่ limited ยังไงมีคันเดียวที่จะเอามาประมูลในเดือนนี้ฮะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับผมเอ้ยทุกคนเห็นรถไหมครับ
ไม่เห็น
ไม่เห็นครับ
อันนี้รถทิพย์ป่ะครับเนี่ย
สวยมากเลยครับคันนี้
ขับเคลือบแก้วมาทั้งคันมาแล้วครับเห็นหรือเปล่า
เห็นครับสีแดงแรงสามเท่าสวยมากๆเลย
รถกึ่มเอ้ยไม่ใช่กึ่มครับรถดีมากครับมาสามสองหนึ่งเริ่มละ
ห้าแสนครับ
ล้านหนึ่ง
ซิกซิกล้านห้าครั้งที่หนึ่ง
ล้านกระป๋องครับ
พายุสี่ล้านครับ
คีระห้าล้านครับ
ห้าล้านครั้งที่สอง
ห้าล้านหกครับแต่มันเห็น
ห้าหกล้านครับ
คีระครับคีระหกล้านหนึ่งคีระครับ
ครั้งที่สาม
พายุหกล้านห้าครับ
ปิดประมูล
เลขอะไรครับหนึ่งเจ็ดสอง
ใช่ครับอาเมริมาแฮปปี้โนมอสซาเอ็มมาปีนาแฮปปี้โนมอสซาเปีย
เนี่ยใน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 ปั๊ม
มอสซาเปียอันนี้คือซีวิกนะครับถ้าพูดเปิดมาอาจจะมองไม่ใช่แต่จริงๆมันคือซีวิกโคตรเท่โคตรแรงโคตรมาเปิดที่สองแสนขอคันนี้แรงจริง
แม่บัตรล้านหนึ่งครับ
ตลอ สาม เอ็ม คันที่หนึ่ง
หกล้าน
หกล้านหนึ่งดับเบิลเฮด
แบทบัตรเจ็ดแปดล้าน เจ เค ครั้งที่หนึ่ง
แปดล้านหนึ่งครับดับเบิลเฮดครับ
แปด
เก้าล้านไป
เก้าล้าน เจ เค ครั้งที่หนึ่ง
เก้าล้านหนึ่งดับเบิลเฮดครับ
ล้านครับ
ฟังฟังเสียง
กูดูกึ่มๆมาเนี่ยดูฟรี
เราไม่เอาใช่ไหม
มูลค่า
ล้านหนึ่งแสนครับ
สิบล้านสามแสนคีระครั้งที่หนึ่ง สิบจุดหกครับ
สิบล้านเจ็ดครับ
สิบจุดแปด เจ เค ครั้งที่หนึ่ง สิบจุดแปด เจ เค ครั้งที่สอง
เก้าครับคีระ
สิบเอ็ดล้านสำหรับ เจ เค ครั้งที่หนึ่ง
ก็ได้ลุง
ทำไมมัน
ตัวต่าง
เอ้ยเฮียเสียงมันร้อนเลยวะ
ห้าสามห้า
อะไรขวาด้วยลุง
แม่งปั่นเชื่อกู
เดือนนี้ถ้าด้วย
ไม่รู้ว่ากูอะไรขวาด้วยเปิดที่หนึ่งล้านนะครับสามสองหนึ่งเริ่มมา
ยี่สิบล้านยี่สิบล้าน
เจ เค ยี่สิบล้านครั้งที่หนึ่ง
อาจจะเลิกคุยเลย
นะครับร้องไม่ได้นะครับไม่สู้เอง
ไม่ถูกเลยลุง
ตลออย่าให้ตกไปถึงคนคนนี้รวมทุกคนรวมและ
ร้อยลุงเทิร์นเดียว
ขอแสดงความยินดีกับ เจ เค
เจ็ดพี่ ลุงเรียกอะไรเรียกอะไรมีให้อีก
ครั้งที่ครั้งที่
แปลกๆนะ
เท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่ไม่ใช่ครั้งนี้ครับเอาไว้ก่อนแล้วกัน
บอกแล้วมันปั่น
หลอกไปสามเดือนก็ยังโดนหลอก
กู ได้แล้วนะไอ้เฮียกูได้แล้วนะไอ้สัส
ยังครับยังครับแหมแต่ละคนสาบแช่งครับเรียบร้อยอ่ะไปลงตัวเกมจัดมานี่ครับนี่
คนอื่นเขาบอกรู้หมดแล้วหรือเปล่าว่ากูมีตังค์เท่าไหร่อ่ะไอ้เฮียโอ้ยสัตว์
สี่ล้านเจ็ดสำหรับดีจีครั้งที่สี่เป็นประมูล
เย้
รถต่อไปผู้นำเพลงครับตัวเกมจัดมา
ไหนครับวันนี้
แท็กว่ะ
แดงเจ็ดล้านห้าครั้งที่สอง
เจ็ดล้านหกครับยูกิ
เจ็ดล้านหกยูกิครั้งที่หนึ่ง
เจ็ด ล้านเจ็ดแปดบาทครับ
และขอแสดงความดีกับแท็กนะครับมูลค่า
ไม่เป็นไรเพื่อน
ห้าล้านกับแบดบัตรเป็นประมูล
เชี่ยนี่เท่ากับรถแท็กที่เราจูนนี่คันละสิบสองล้านเลยนะเว้ย
สองหนึ่งแปดครับสองหนึ่งแปด
รวมแต่งรวมกล่อง
ใช่รวมแต่งรวมค่าจูนรวมกล่องอ่ะสิบสองล้านบวกแล้วเรามีเป็นสิบคันนะพี่ไอ้จิมแม่งไม่มาไม่รู้มันอยากได้รถคันไหนหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่ารุ่นอะไรครับแต่เอาไปรับชมมาแล้วบอกรุ่นเราด้วยนะดอทไวเปอร์เหรอครับ
ใช่ครับดอไวเปอร์
พร้อมจูนนะจูนได้เลยนะครับ
คีราสิบล้านครับ
คีระสิบล้าน
สเวตสิบเอ็ดล้านครับ
ซาเวตสิบเอ็ดล้านไม่ยอมครับมารถฟอร์ดคันนี้คันที่หนึ่ง
คีราสิบสองครับ
อุ้ยโทษครับโทษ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 
เออเออ
อุ้ยห้อยพุ่ง
กึกแกกึกแก
และขอแสดงความยินดีกับคีระมูลค่าสองล้านดอทไวเปอร์
เก้าศูนย์อยู่ที่กูหมดเลย
เอาไปเลยครับผมลุงมันเหมือน จี ที โอ อะกำจริงลุงอะเนี่ยผมบอกให้มันกำอะมันเอามาขายหลอกเด็กอะ
งานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรา
I have
I have ซี พี ยู บริการดุดญาติมิตรนะฮะราคาดุดมิตรฉาชีพนะฮะสั่งตรงได้ทุกประเทศนะครับพี่ครับพี่โทษทีครับโทษทีโทษทีบริการทุกระดับประทับใจอย่างแน่นอนนะครับ
บริการดีร้านพี่เปาบริการดีจริงครับแล้วก็บริการหลังการขายก็คือดีครับ
ได้ที่ใช่ครับสารส้ม
โอ้ย
แม็กลาเรนเหรอ
แม็กอันนี้แม็ก
ถ้าพร้อมแล้วเปิดที่ศูนย์บาทสามสองหนึ่งเริ่มละ
หกล้าน
แปดล้านกับ J แปดล้านหนึ่งกับสกอตครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเก้าล้านกับ เจ เค ครั้งที่สอง เก้าจุดห้ากับ ดี จี ครั้งที่หนึ่ง
อันนี้คือพร้อมจูนใช่ไหมครับ
เก้าจุดห้าไม่ใช่ครับพร้อมจูนได้เลยนะ
เก้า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 แล้วกัน
โอเคเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งที่หนึ่ง
ขอให้จิมขอให้จิมขอให้จิมมันคันไหนก็ได้อะมันขอแค่เป็นรถประมูลอะ
ดี จี สิบล้าน สิบจุดหนึ่งครั้งที่สอง
เพิ่มไปแสนหนึ่งดับเบิลเฮดครับ
สิบจุดห้าสิบที่สิบครับ
อีกแสน
เจ เค ครั้งที่หนึ่ง
จุดเจ็ด
จุดเจ็ดจุดเจ็ด
ดีจี
สิบจุดเจ็ดดีจีครั้งที่หนึ่งครับ
บูลลี่อ่ะ
สิบเอ็ดล้านดีจี
สิบสองล้าน
คันนี้ผมว่าโอเคนะ
ดีจีสิบสามล้าน
ดีจีสิบสามล้าน
ไม่จีเบมาจากได้ป่ะคันเนี้ย
เงียบไปตั้งนาน
เตรียมเพิ่มอีกแสนหนึ่งค่ะ
ครั้งที่สอง
เบอร์แล้วนะ
เราเคยประมูลมาแล้วนะ
มูลค่าสิบสามจุดหนึ่งล้าน
แม็ก แม็กลาเรนเนี่ย
อ๋อที่ขายคืนนี้ก็ไปนะ
เออ
เป็นประมูล
อะไรเปล่า
สามร้อยโลครับ
พี่ได้งั้น
สี่ล้านสองสำหรับซิกซิกครั้งที่สี่เป็นประมูล อุ้ย
อะไร
เฮ้ยสวยว่ะ
จากกั้วรุ่น limited edition โอ้โหไฟสีเขียวส่องไปหูตาแตกหมดเอาโอ้แป๊บนึงนะปรับแสงก่อน
ห้าล้านครับห้าล้านชื่อไส้เลื่อนครับไส้เลื่อนครับ
ไส้เลื่อนห้าล้านครั้งที่หนึ่งครับ
ห้าล้านหนึ่ง
ไส้เลื่อนห้าล้านสองครับ
ล้านสามแล้ววันนี้ครับ
ล้านหกซิกซิกครับ
ล้านไส้เลื่อนครั้งที่หนึ่งครับ
ชื่อชื่อโคตร
ไส้เลื่อนปะ
ล้านกิษณพันธ์ครั้งที่สี่
เจ็ดล้านหกไดมอนด์เฮดครับ
เอาอีกแปดล้านครับ
และขอแสดงความดีกับเพชรสิบล้านจากพวกครั้งนี้ห้าไปเลย
บอกแล้วนี่
อุ้ย
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่มัน
อีกแล้วเหรอนี่อีกแล้วเหรอ
ไฟสีน้ำเงินด้วย
โคราชเหรอ
เฮียโคตรเท่อะ
เริ่มละใจเย็นนะ
ยูกิเจ็ดล้านครับ
เจ็ดล้านห้าซิกซิกครับ
ยูกิ
เอาไปเลยเอาไปเลยเสียไม่ได้
ขอแสดงความดีกับ
ไปเรื่องคำคม
เกือบได้มาแต่งแล้ว
ล้านห้าเป็นประมา
ดีใจด้วยครับดีใจด้วยครับ
ไฮไลท์ของงานแล้วใครที่ยังไม่
เฮ้ย
เอฟ
อยู่
เอฟไม่ได้สีแดง
เขาน่าจะ
เฮ้ย
ไอแปดไอแปด
เริ่มเสียงมัน
อันนี้อะไร บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอแปดครับ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูอยากได้
จะพูดอย่างกับพี่อะไรหน่อยเบิร์ด
เงินเงินเยอะเงินเยอะเงินเยอะเอ้ยแต่ทำไมมันเปิดประทุนวะ
หลังคาปิดได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
ปิดไม่ได้ไม่เฟี้ยว
สาวได้
ปิดไม่ได้ไม่เฟี้ยว
เปิดร้านหนึ่งครับ
ตั้นสี่ล้านห้าครับ
ยูกิเก้าล้านครับ
เสียดายตรงไม่มีหลังคา
ไส้เลื่อนสิบเอ็ดล้านครับ
กฤษณพันธ์ไส้เลือดสิบเอ็ดล้านครั้งที่สองครับ ดี จี สิบสามจุดหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เพิ่มอีกหนึ่งร้อยครับไส้เลื่อนครับ
ไม่ได้ครับ
เพิ่มอีกแสนนึงครับ
สิบห้าล้านครับ
และขอแสดงความดีกับ
หกอีกแสนหนึ่ง
เพิ่มอีกแสนครับ
สกอต สิบหกจุดสอง ครั้งที่สี่และขอแสดงความดีกับ
หกจุดสาม
สิบหกจุดเจ็ดครับ
สิบเจ็ดล้านครับไส้เลื่อนครับขอไว้ให้กูไปหาหมอเถอะ
จุดหนึ่งครับ ดี จี ครั้งที่สาม
ห้าไส้เลื่อนครับ
ห้าไส้เลื่อนครั้งที่หนึ่ง สิบแปดจุดหก ดี จี ครั้งที่สาม สิบแปดจุดแปดสำหรับ
สิบแปดจุดเก้า
สิบเก้าล้านครับ
เก้าจุดหนึ่งดีจี
เพิ่มไปอีกเพิ่มอีกพี่
ยี่สิบล้านครับ
ไส้เลื่อนครั้งที่สามประมูล
เราได้เราได้เราได้
ไม่มีตังค์ประมูลก่อน
สวยมากนะ
ถ้ามึงไม่จ่ายกูกูกระทืบมึงต่อนะไอ้เหี้ยมึงมีเงินประมูลแต่มึงไม่มีเงินใช้หนี้ไอ้สัตว์
เดี๋ยวนี้พูดเยอะนี่บอสตั้งแต่มีคำว่า เจ เค อยู่ข้างหลัง
ครับครับขอโทษครับผม
ไอ้ดีจีมันเงียบใส่เราว่ะไอ้เหี้ยแม่งแม่งมีแต่ไม่มีเงินใช้หนี้เราอ่ะเฮ้ย
เบาเบารู้ว่าผมโอ้โคตรเท่
มาแต่
ว่าแล้ว
แต่งว่ะ
กี่ใบแสนหนึ่งครับ
ยูกิแปดล้านครับ
แปดล้านห้า
ยูกิเก้าล้านครับ
ยูกิเก้าล้าน
เพิ่มอีกแสนหนึ่งครับ
บล็อกเก้าจุดห้า
เพิ่มอีกแสนครับเพิ่มอีกแสน
สามเดือนนะ
ยูกิสิบล้านครับ
เพิ่มอีกแสนหนึ่งครับ
สิบจุดห้าครับ
เพิ่มอีกแสนครับ
ขอแสดงความดีกับบล็อกมูลค่าสิบล้านมัดแตงครั้งนี้เป็นประมูล
โอ้ย
สามสอง
ไม่แล้วอ่ะ
ไปครับ
อีกแล้วอ่ะ
มีเอ็มเอ็กแดงโคราชไหมครับ
ว่าแล้ว
แดงอีกแล้ว
มาคันสุดท้ายแท็ก
แปดบาทเจ็ดจุดห้าล้านครับ
แปดล้านครับ
แปดล้านหนึ่งสกอตครั้งที่หนึ่ง
แปดล้านสองครับ
แปดจุดแปดสกอตครั้งที่สามอันนี้
เพิ่มอีกแสนครับเพิ่มอีกแสนครับ
เป็นประมูลแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรถทุกคันในงานประมูล
ยังไงนะ
ตอนนี้กล่องสุ่มได้อยู่ในตัวผมแล้วนะครับ เราจะผู้ที่ชนะจะได้มีสิทธิ์ขึ้นมาบนนี้ เปิดที่แสนเดียวกล่องแรกก่อนเลย
ได้อยู่
ถ้าพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งเริ่มครับ
ลุงจะ
ที่หนึ่งล้านครับ
มีใครให้มากกว่าสองล้านไหมฮะ
คิวหันสามล้านครับ
เจ เค สี่ล้านครั้งที่หนึ่ง เจ เค ครั้งที่สอง
แสนสี่สิบครับ
จุดสี่ห้าล้าน เจ เค ครั้งที่สอง
ไม่เข็ดเหรอแม็ก
ห้าล้าน เจ เค ครั้งที่สาม
ไม่เข็ด
ห้าล้าน เจ เค ครั้งที่สี่
แก้มือเหรอโอเค
สกอตครั้งที่สาม ห้าจุดห้าสกอตครั้งที่สาม ห้าจุดหกล้าน เจ เค ครั้งที่สามหกล้าน เจ เค ครั้งที่สี่ หกจุดหนึ่งสกอตครั้งที่สาม หกจุดห้า เจ เค เป็นประมูล
ครับผมพี่ชายผมครับพี่ชายผมพี่ชายผมครับพี่ชายผมลุงไม่ต้องถึงมือลุงหรอกแต่ผมเอง
พี่ตูนพี่ตูน
เปิดเลยเปิด
แล้วพี่ตูนเปิดเลย
ยี่สิบยี่สิบ
ไทยแลนด์
กี้
รถดีพี่รถดี
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มากมากกับ เจ เค นะฮะอ่ะก่อนสุดท้ายครับประจำค่ำคืนนี้
เหลืออยู่แปดล้านนี่
พร้อมแล้วเปิดที่แสนเดียวนับสาม สอง หนึ่งเริ่ม
สกีล้านหกครับ
หกจุดเจ็ดสกอตครั้งที่สาม หกจุดแปด เจ เค ครั้งที่สี่
เพิ่มอีกแสนหนึ่งครับ
ขอสกอตดีๆกับสกอตครั้งที่ห้าเป็นประมูล
มาแต่งแท็กครับมาแต่งแท็กครับมาแต่งแท็ก
ปูเรียปูเรีย
ฮะ
รถอะไร
รถอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอะ
รถอะไรอ่ะ
มาแต่ง
บูลลี่บูลลี่
แต่งเจ็ดมูลค่าเราแต่งคันนี้ผมจะได้ เจ็ดจุดเก้า ล้านครับยินดีด้วยครับ
เอเคได้อยู่ได้อยู่
สวยครับ
บัตรแต่ง
ฮัลโหลพี่ครับผมตัวลากลายเขานะครับเอาสนใจผมไหมครับ
แล้วก็เจอกันใหม่เดือนธันวานะครับเดือนสุดท้ายของปีนะครับในเดือนหน้าสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาผู้ชมไปก่อนนะครับอะไรวาจาใดที่ล่วงเกินไปขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าบ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอลองหน่อยพี่
พี่โดเขาว่าผมอ่ะพี่โด
โอ้ยเหี้ยอย่างก่ำเลย
ใครใครส่งเงินบ้างอ่ะเยอะๆอ่ะ
ต้องให้พี่โนรับให้พี่โนนับ
เออ
ซีวิกกันต้องเป็นของกูไอ้เหี้ยความทรงจำสัสๆเลยจริงๆมันต้องมาสามคันนะ
อ๋อซีวิกสีดำใช่ไหม
ใช่สีดำนั่นแหละ
ใครวะไอ้จิมเหรอเจมอ่าเฮียอยู่เนี่ย
อันนี้เอ้าอันนี้คือเซิร์ฟประมูลเหรอ
ใช่พอมึงมาเซิร์ฟนี้มึงก็ต้องไปเวทีแล้วมึงไม่มาดูไอ้เฮีย
ไม่ไม่ไม่ผมเพิ่งเข้าเมื่อกี้อ่ะ
แต่แต่แต่มึงน่าจะได้คันหนึ่งละ
อุ้ยแล้วแล้วน้าขับ ไอ แปด ปะเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อน
เรียกเบิร์ดแม็กลาเรนไม่ได้แล้วนะ
มันไม่เสี่ยงไม่มีหลังคาไงประเด็นน่ะ
เขาให้เข้าเซิร์ฟหลักเลยป่ะพี่โน
รอเซิร์ฟลีไง
โอ้โหอย่างกำ